โปรแกรมออกกำลังกายสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายนะครับ เพิ่งเริ่มแค่ไหนนะครับ อาจจะขวบครึ่งขวบกว่าก็สามารถทำได้นะครับแบบเพิ่งเริ่ม basic เลยนะครับ เป็น foundational program ใช่ไหมคะนะครับ นี่เขาก็ squat ย่อรอแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูกันว่ามีท่าอะไรบ้างนะครับ ทุกคนสามารถทำได้เลยนะครับ ดูแล้วสามารถทำตามได้ครับ พร้อมไหมคะผู้ช่วยของเรา พร้อมไหม พร้อม โอเคค่ะ เดี๋ยวท่าแรกนะครับ เราจะให้ผู้ช่วยผมสาธิตก่อนนะครับ เป็นการทำท่า squat นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เชือกรองเท้ามันหลุดแป๊บหนึ่ง โอเคไหมครับ
ช้อนพอค่ะ
โอเคมาท่าแรกครับเราจะเป็นการแป๊บหนึ่งเขาเตรียมพร้อมอยู่แป๊บหนึ่งครับ โอเคพร้อม
พร้อมมากน้องละ
มาโอเคทำท่า squat นะครับท่าแรกยืนขากว้างประมาณหัวไหล่นะครับ เราจะย่อ squat ลงมานะครับทำทั้งหมด 20 วินาที ให้ได้จำนวนรอบมากที่สุดนะครับ สังเกตดูผมทำตามเขาไม่ทันเพราะเขาทำเร็วมากนะครับ 20 วินาทีนะครับ เก่งมากค่ะท่าต่อมานะครับเราจะทำเป็น running in place นะครับ เราจะวิ่งอยู่กับที่นะครับ 20 วินาที พยายามวิ่งให้เร็วที่สุดนะครับ พยายามวิ่งให้เร็วที่สุด แต่อย่าเซเยอะนะครับ เดี๋ยวล้ม วิ่งให้เร็วที่สุดนะครับ ท่าต่อไปครับเราจะลงมาในท่า plank นะครับ เราจะลงมาในท่า plank วางมือไว้ในท่า plank ครับ 20 วินาทีนะครับ เรา plank ค้างไว้ เอาขามาด้านหลังด้วยนะครับ อย่างนี้เขาเรียกโกงนะครับ เอาขามาด้านหลังด้วย plank ค้างไว้นี่ตัวนิ่งแบบนี้ไม่ตกนะครับลำตัวดีมากครับ โอเค ต่อมาครับเราจะกลับขึ้นมานะครับ กลับขึ้นมายืนแล้วเราทำท่า reverse lunges นะครับ baby กลับขึ้นมายืน baby มาขึ้นมาท่าต่อมาครับ <laughs> โอเค reverse lunges นะครับ เราจะย่อไปข้างหลัง ทีละข้าง ให้ได้จำนวนครั้งมากที่สุดใน 20 วินาทีนะครับ ย่อสลับขวาซ้าย นับ 1 ครับ โอเค และอันสุดท้ายนะครับคุกเข่าลงมานะครับ แล้วก็วางมือไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราจะพยายามให้เขาตีมือของเราครับ โอเคโนละโอเค สลับ โอเค จริงๆแล้วถ้าสามารถดันได้นะครับ ดันสวนกันไว้จะได้กล้ามเนื้อช่วงบนมากขึ้นใช่ไหมคะ 20 วินาที พยายามตีให้ได้จำนวนครั้งมากที่สุดนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ โปรแกรมวันนี้ ขอบคุณผู้ช่วยจิ๋วของผมด้วยนะครับ ขอบคุณค่ะ High five High five เฮ้